อุ้ย โอ้ยอยู่กับเรานะคะในช่องช้างคู่ใจ
การลมยังลังกี การลมยังกีถ่ายกอดนังกีกอดรถคันกีแล้วก็นังถ่าย
พลายขวัญเมืองนะคะ
คลิป
ตอนนี้เรา มาดู เจ้าล่ำนะคะเจ้าล่ำ
ตอนนี้หางจุกตูดแล้วครับ
ตอนนี้รู้สึกว่า มือไม้สั่นและเกร็งทั้งตัวแล้วนะทุกท่าน รถเราก็แม้
ไม่เคยเจอครับ
หายใจไม่ปกติแล้ว
ไม่รู้สึกว่ามารอบนี้เจ้าเขาของเรานี่เจ้าสปอร์ตนี่ได้ทำงานหนักเลย
ไม่ค่อยสูง
ไม่ค่อยสูง
ตั้งแต่เกิดเป็นรถมาก็เพิ่งจะเป็นครั้งแรกนี่แหละมีครั้งแรกนี่แหละ
ใช่ ครั้งแรกในชีวิตของเจ้าสปอร์ตของเราเลย มาบุกลุยงานหนักเหลือเกิน
แม่จับลูกด้วยลูก
อุ้ย ทั้งโค้งทั้งขึ้นเนิน
มากินจอป่องจอผมว่าอ๋อหรือว่าถูกแม่กระพูดอ่ะเนอะ
ลงเนินลงเขา
เราทำได้เนาะ
ทั้งสูงทั้งชันมากเลยนะคะแล้วก็
ข้าวโพดทำไมสวยแท้
เขาก็สวยมากสวยมากจริงๆดู เนี่ยเราจะไปดูเจ้าลำนะคะ
อยากได้ลำข้าวโพดไปให้ไอ้
น้องเจ๊ก
เสกกินอยู่บ้านเด้
เออโอ้
ผู้ใดเนาะสิใจบุญเข็นไปให้เนาะ
ยวิว ดูรอดูทางดู โอ้ยบ้านนี้ ต้องโฟร์วิวเท่านั้นนะครับ แต่เราโฟร์อะไรอะ
14
โอ้ย
four people
ของเราแซมเครื่องเล็กด้วยเนาะเครื่อง 1.9 ของเขา เครื่องแรงรถอยู่ที่นี่นะคะหมู่บ้านนี้
ไอ้เกียร์ห้วยตู้โรตู้
นู่นดูวิวโอ้ยวิวลำธาร มีวิวภูเขาอย่างสวยงาม เดี๋ยวจะไปดู
แถวนี้ก็ทำบ้านไม้อยู่เนาะเสายังใช้เสาไม้อยู่
ที่ทำ
ทำไมหมดเลยลูก
เสาแบบ
แล้วก็ใช้ไอ้ที่บัง
เสาไม้แบบโบราณเลยล่ะนี่บ้านแบบ
ก็ ไม้ แต่ก็ทำ
โบราณแต่เก่าแต่เก๋เลยนะคะนี่
ให้คิดถึงตอนบ้าน
เห็นไหม
พวกเราสมัยนั้น
บ้าน
ดูคนนักเสียดอาลีดอกกระดบตุกปาก
สมัยก่อน
เขาเลี้ยงหมูไว้ใต้บ้านตัวเบลอเลย
นี่นะ
หมูดำ
ใช่ แต่ใต้ถุนบ้าน
บางโฟมโทรบอก
ดิ้งเข้าไป สิริมงคลหน่อย
โอ้เราทื่อนักกี้เทิน
ครับ
โอ้ไปเรื่อยๆนะทุกท่าน มีทั้งป่าข้าวโพดป่ากล้วย ลำธาร ดูบ้าน ป่าติโท โอ้ยขึ้นนั้น เนี่ยดูทางขึ้นนะคะดูทางที่จะขึ้น รถเรา
ยางไหมครับไม่กลัวยางไหม
ต้องใช้เกียร์แบบ อะไรนะแมนนวดนะคะออโต้ไม่ได้นะทุกท่าน
แมนนวด บนแน่นุไม่เฮ้ยเนาะ บาลบาลเลย
เมื่อกี้ก็บอกว่าเดี๋ยวนี่
นี่ตรงนี้เอง
ไปแค่ตรงนี้เองเขาว่านะคะ เราขับ
เราว่าจะเอารถไปจอดไว้บ้านเขาแล้วก็มากับเขา
ทีแรกเราว่าจะจอดรถคันนี้แล้วก็ขึ้นรถกับเขามาแต่เขาบอกว่า
ดูกระตั้มเลยดู
เนี่ยแค่ตรงนี้เอง
ดูครับดูครับคุณ
โอ้ยไม่ดูเจ้าอย่าดู
กระโพดครับใครจะไปขี่กระโพดอยู่นู่นหรอก
เจ้าอย่าไปดูทาง ห้ามดูข้างทางเจ้าดูแต่หน้า
ร้านค้า
ร้านค้าเราเดิมนะ
น่าคือดูอ่อนลุงอ่ะน่าคือดูอาจจะหมอ อ่อนลุงไปลงอันนี้นี่ลงอบลุง
ดูค่ะดูค่ะ
ลงอบไหมกองคลั่งนี่ ใครได้กินดีเม่นไปจะแข็งแรงไอ้ดีเม่นย้อนให้โจกวันอย่างนี้
นู่นดูอะดูทางขึ้นไปนะคะทุกท่าน โอ้ย
ดีมินวันนั้นดีมีบ่
ดีเม่น ดีเม่นตา คนเม่นไงล่ะ
นู่นนู่น ดู
ไอ้เชฟลงอ่อนงอย
ยังลงไปเรื่อยๆนะคะทุกท่านโอ้ยสงสารเจ้าสปอร์ตจังเลย
ตอนไปนี่ไปได้อยู่แต่ตอนกลับนี่ที่
เออ
ตอนกลับก็ไปได้ไม่กลัวหรอก
ไม่กลัวหรอก
เคยอยู่ เคยปล่อยมาภูเก็ตอย่างนี้แหละ
เหรอ
ภูเก็ตนั่นเนี่ย
ภูเก็ตก็เป็นแบบนี้เหมือนกันเหรอ
นั่นเนี่ยหาโคตรอาจารย์ลองฟัง
โอ้ดูเด็กๆอาบน้ำแบบ
น้ำสับน้ำพอ
น้ำบ่อเหมือนแต่โบราณน่ะ
มันเขาครับนี่
นั่นเขา
มันเขา
อันนี้มันเขา <laughs> มันเขาของจริง
อ๋อนึกว่ามันสำปะหลังไม่ใช่เหรอ
มันเขาครับมันอยู่บนเขา
<laughs> มันอยู่บนเขามัน
มันเขา
นึกว่ามันสำปะหลังที่ได้ที่ไหนได้มันเขา
เขา อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู
อย่าลำเลยครับ
อ่ะเจ้าล่ำเลยนะคะแต่ว่าลุ้นทางก็เหนื่อยแล้วตอนนี้ขอนั่งแบบเกรงไปก่อนนะคะทุกท่าน
ใช่เอ้ยใช่ว่าบาบคือไป
ดู โอ้เห็ดบาปอีหลีดูต้นข้าวโพดโอ้ ไปดูเจ้าล่ำเลยค่ะเอ้า โอ้ย ตอนนี้เราก็มาจอดในหมู่บ้านแล้วนะคะทุกท่าน เพื่อที่จะเปลี่ยน รถนะคะที่จะไปดู พี่พารวยของเรานะคะแต่ว่าปัญหาคือ ตรงที่ช้างอยู่คือรถไปไม่ถึงนะคะทุกท่านเราจะต้องเดินเข้าไปนะคะปัญหา ซึ่งคุณตานี่น่าจะไปไม่ได้เพราะว่าเขาบอกว่าเดินเป็นกิโล เดินเป็นกิโลอยู่ เอาน้ำไปกินด้วยเถอะ เอาน้ำไปหน่อยค่ะอยู่ไหน
โอ้มาดูนะ
พวงมาเน่บ่ จะเดี๋ยวเด้อให้เอ็ดอะยังเห็นตาม เราขาดน้ำไม่ได้นะคะ โอเคไป โอ้ยหมวกลืม โอ้เดินเป็นกิโลนะคะ ฮะ กิโลหนึ่งโอ้รถ โลหนึ่งน่าจะประมาณ2 โลดูอะ หาเรา โอ้ทำไมเขาแบบ เดินแบบ ซอยเท้ายิบยิบเลย <laughs> รอด้วยไฟสอนรอด้วย โอ้โห รถมาจอดทางนี้ไม่ได้หรอเนี่ย ดูบ้านนะคะ
ให้ลูกโคกับบนนี้ให้รู้
เนี่ยบ้านเขาบ้านสมัยโบราณ เนี่ย เสาจะใหญ่ๆแบบนี้นะคะ
เงินนะครับนับไปแค่อะไร แต่บ้านมันกิโลเลยกับแปะเบื่อแต่ว่า
เออค่ะ
เออทำให้ทุกล่างเนาะ
โลนึงก็2 โล 3 โลหรือวะ
โลเลยก็ทำทุกให้ทุกล่างให้เลย
โล1 โลเขากับ1 โลเราไม่เหมือนกันนะ
ประมาณ2 โลเว้ยโล2 โล
เออแต่ตอนเดินลงเนี่ยนะคะดู
แล้วก็เราไป
โอเค ไม่รู้เขา ไอจูละจดบันเน่
มาลูกมา
ฮะ
มา
โอ้ดูทางลงอะ ตอนลงโอเคอยู่นะทุกท่านตอนขึ้นนะ เนี่ยบางพื้นที่ก็เนี่ยรถ ต้องวิ่งแบบนี้นะ กลิ้งไปเลยไหมเจ้า โอ้ <laughs> นุ่น เย็นไหม
คืนเขาเที่ยงอะนอนไกล
<laughs> โอ้ เอา ไปต่อกันเลยค่ะ กับเจ้าพารวยกันเลย นะคะ EP นี้จะอีกไกลขนาดไหนนะคะอ่ะเริ่มต้นก่อน เขาบอกว่าต้องข้ามลำธารอีกนะคะเดี๋ยวเราไปดู ลำธารนะคะ
เจ็บแล้ว
เหมือนมาผจญภัยเลยทุกท่านตอนนี้ โอ้ยปู่บอกว่าเขายังไม่ค่อยดีผู้นำทางก็เดินเร็วๆนู่น เป็นควานชาวกะเหรี่ยงนะคะ เดินแบบเดินคล่องมาก เดินคล่องมากเลย ดูวิว อันนี้นะคะ ที่บ้านท่าสองยางนะคะจังหวัดตาก โอ้อำเภอสองยางอำเภอท่าสองยางนะคะเนี่ย ลำธาร วิวอย่างโอ้โหสุดยอดเลยทุกท่าน แต่ว่าเดินเนี่ยแล้วนี่ ดู สับขาแบบ <laughs> ปูอาการเขาจะกำลัง ดูคนนำแบบรองเท้าก็ไม่ใส่นะแต่ว่าเขาเดินแบบ คล่องมากเลย โอ้ ฮัลโหลไพรสอน ขาตายละเหยียบคันเร่งมาทั้งคืนทั้งวัน มาเดินทางไกลต่อ นอนก็ยังไม่ได้นอน นะคะ ลำธาร อันนี้ ทริปนี้เราน่าจะเป็นการแบบ เดินทางก่อนนะคะเอาแค่ทางรถก็ ลุ้นจนตัวเกร็งแล้วมาเดินอีกนะคะตอนนี้ <laughs> เนี่ยดูนาเขาทำ มีแต่หินเลย อันนี้หญ้าหรืออ้อย โอ้โอ้โอ้ หญ้า ลำยาวมากๆเลย โอ้ตอนนี้น่าจะโลละ โลไม่อยู่แล้วนะครับตอนนี้ <laughs> ลม คุณปู่ลมออกแล้วโอ้นุ่น เขาไปไหน โอ้ดูกระท่อมเขาน่าอยู่นะ กระท่อมเขา โอ้ดูตายแล้ว คุณปู่ ลมคุณปู่ออกแล้วทุกท่าน EP นี้น่าจะ ปิดกับการเดินทางก่อนนะคะ เราลุ้นกันต่อ EP หน้า ดูช้างแล้วกัน ยังไม่ถึงนะคะท่านไม่รู้อยู่จุดไหน นู่นได้เห็นแต่ลำธาร อู้อาหารช้างเขาสมบูรณ์มากเลย อีกเยอะบ่ โอ้เจ้า
เนี่ยข้ามห้วย แม่บึ้งทำไมเอ้ย ครับล็อกละ
เออเนาะ ราคา
เดี๋ยวไปแม่บ้านครับเนาะ เนี่ยดูที่แม่กับเจ๊เจ๊
เออบุญทำไม ก็อยู่เตะแล้วแม่นะ บุญรูปอยู่อ้วนเนาะ โอ้ดู หมดแต่ดูกล้องมันจะปิด ทุกท่าน คลิปนี้ให้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ติดตาม EP หน้า กับภารกิจของเรานะคะว่าจะเป็นยังไง ยังไงก็อย่าลืม ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ1ไลค์1กำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ